เข้าครัวกับกุ๊ก cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย
สวัสดีครับ สวัสดีคนดูครับ ผมละเหลือเชื่อจริงๆนะครับ ครัวอัพเวล by กุ๊กนะครับ เดินทางมาหลาย อี พี นะครับ นี่คือรายการที่คุณดูแล้วคุณได้ประโยชน์นะ แล้วก็ได้ความบันเทิง แล้วก็ได้ทำอาหาร เพราะว่านี่คือรายการที่จะพาทุกท่านมา up skill การทำอาหาร up ทุกจานให้อร่อยขึ้น และผมใช่ใครที่ไหน ผมว่านธนกฤตไง เรามีแขกรับเชิญแบบดีๆ มาหลายเทป นี่คือคนที่อยู่ในโลกมนุษย์อีกร้อยกว่าปี เหลือจะเชื่อครับ คนดูครับ ยายป๋อมแป๋ม อุ้ย อุ้ย ครูละเหลือจะเชื่อ ห้าปีในการรู้จักกันมา หลายคนจะบอกว่าผิดเป็นครู ผมว่าไม่ใช่แก้ไขไปเลย
ไม่ใช่ผิดเป็นครูไม่ใช่
ผิดเป็นยายเนี่ยแหละ ของจริง ไปทำอะไรไปไปเดี๋ยวอะไรสิอะไรวะเนี่ย
ตีแบดกันดีกว่า
โอ๊ย นี่คุณรู้ไหมคุณคุณเดี๋ยวคุณควบคุมก่อน
เป็นมิกกี้เมาส์
กูว่าแล้ว ยายนี่คนดูทักทายคนดูเขาหน่อย
โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีใจจังเลยที่จะได้แวะมาเยี่ยมเยียนครัวอัพเวล
ยินดี
by กุ๊ก
คือยายเนี่ยนะจริงทำอาหารเก่ง
ทำไมอ่ะ
ยายเนี่ยไปลงไปลงเรียนคอร์สแบบจริงจัง
ไม่ได้เก่ง <coughs> ค่ะ
skill การใช้มีดใช้เขียงใช้ไฟแล่ปลาต่างๆ
ถูกต้อง ถูกต้องเราใช้มีดในการแทงผัวมาพักใหญ่เราก็รู้สึกว่าน่าจะลองใช้ให้ในส่วนที่มีประโยชน์บ้างดีกว่า
อ้าวเมนูที่ถ้าเราต้องทำอาหารร่วมกันเนี่ยผมกับยายยังไม่เคยมายืนปรุงอาหารด้วยกัน
ได้สิ ค่ะ
เราเอาประเภทไหนดี
ดิฉันรู้เราเคยไปญี่ปุ่นด้วยกันมา
เราเคยไปญี่ปุ่นด้วยกัน
ถูกต้อง
เราไปห้าวันสี่คืนยายนอนไปสามวันสี่คืนตื่นวันเดียว
<laughs> จะบ้าเหรอไม่ใช่
ไม่ต้องไปญี่ปุ่นได้นอนอยู่บ้านก็ได้อ้าววันนี้มันมีธีมของมันนะก็คืออัพเวลเมนูสุดคลาสสิกแตกต่างอย่างลงตัว
อืม ใช่ค่ะ
เราจะเอาเมนูที่แบบยอดเยี่ยมของเมนูไทยเลย
ค่ะ
ก็คือผัดไทย
ผัดไทย
เราก็เอาโอโคโนมิยากิแบบญี่ปุ่น
อ่าพิซซ่าพิซซ่าสไตล์ญี่ปุ่นอ่า
มารวมกับผัดไทยเลย มารวมกันเลยสองอย่างรวมกันเลยผนวกกัน
เหรอ ตอนแรกเอาทำเลยเหรออันนี้ทำเลยเหรอ
ทำเลย
เราจะมีเส้นยากิโซบะ
ครับ
มีกุ้งสดถ้าไม่สดไปเปลี่ยนได้ แต่มีเบคอน
ครับผม
ใบกุ้ยอันนี้ใบกุ้ยอันนี้ไม่ใช่ใบกุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อันนี้ใบกุ้ยใช่
กุยช่ายโอเค
ถูกต้องมีไข่
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นผงโนบิตะ
<laughs> โบนิตะ
โบนิตะ
ครับ
น้ำตาลปี๊บถ้ามีสองอันจะเป็นน้ำตาลปี๊บปี๊บ
ครับ เฮ้ย
มีน้ำมะขามเปียกด้วยนะคะน้ำปลาแป้งอเนกประสงค์มีมิรินด้วยแล้วก็น้ำ
ครับ ครับ ครับ
มายองเนสก็มีกุ้งแห้งบดก็มีด้วยโนริสาหร่ายก็คือมีด้วยคุณทำซอสก็ได้ดิฉันทำแป้งดิฉันเอาแป้งใส่ไปก่อนก่อนนี้ส่วนหนึ่งเราสามารถที่จะเอาไปเอาไปทำอาหารอีกส่วนเราเอาไปให้พระสงฆ์เจิมหน้าบ้านใหม่ของเราได้
อ๋อเพราะมันอเนกประสงค์
นะคะถูกต้องเขาถึงเรียกว่าแป้งอเนกประสงค์ไงจ๊ะเธอจ๋าใส่ทีละนิดทำให้เป็นรูตรงกลาง
โอ้ นี่เขามีพื้นฐานนะเขาไปเรียนมาจริงๆ
เฮ้ย ทำให้มีรูตรงกลางแต่เทปุ๊บลงขอบหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวระหว่างนี้ผมทำซอสไปด้วยนะครับ
เมน นูจานไหนที่เธอถูกใจ และชอบทาน ถ้าเธอมีฉันรับรองว่าทำไม่ยากเลย ให้เธอได้ up up level สักหน่อย
แป้งอันนี้ดิฉันก็เสร็จแล้วไว้อันนี้ไว้ไหนดีวะอ่ะไว้บนนี้แล้วกัน ซึ่งน้ำมันที่ดิฉันจะใช้ดาวไข่แน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นน้ำมันพืชกุกซึ่งวันนี้เราจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองกุกซึ่งมีประโยชน์มากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องบุญน้องปันน้องปันเพียงดีไม่ใช่เราจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองกุกซึ่งมีประโยชน์มากมายประโยชน์ก็มีมากมายนักร้องก็มีมากมายสบายสบายสนุกจริงๆและยังมีสิ่งสำคัญอะไรอีกคะคุณ
เฮ้ย ซึ่งคือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกันนะครับสิ่งอื่นใดนั้นมันก็คงยังไม่มาเอาเอาความจริงมาพูดกันดีกว่านะครับวันนี้เราจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองกุ๊กที่มีประโยชน์มากมายและยังมีสิ่งสำคัญอย่างโอเมก้าสามนะครับช่วยบำรุงสมองและการจดจำครับ
กันอีกหน่อย สนุกด้วยกันอีกครั้ง เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน
เดี๋ยวเราแยกกันแบ่งกันทำนะแบ่งกันทำอ่าใครเคยนี่วางไว้ก่อนแล้วก็จะเป็น
ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีทำอย่างนี้
ยังไงสิ
อะไรที่มันอยู่บนหน้าเนี่ยจำพวกแบบว่าเออเบคอนพวกกุ้งพวกไข่ไข่อะไรอย่างเงี้ย
ผัก ครับ
ที่มันต้องไปทำให้สุกเนี่ยเดี๋ยวจะแยกเอาไว้แบบทำแยกแล้วเดี๋ยวเราก็มาโรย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 ต่อเป็นชั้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 นขึ้นมา
อ๋อ ก็คือเป็นวิธีทำโอโคโนมิยากิที่ง่ายที่สุดแล้ว
ใช่ทำที่บ้านได้ง่ายๆ
โอเคสบายแฮถ้างั้น
อ่าเมื่อกี้คุณดาวไข่ไปรอแล้วเนาะ
ครับ
เมนูจานไหนที่เธอถูกใจ และชอบทาน ถ้าเธอมีฉันรับรองว่าทำไม่ยากเลย
ได้ เอาไหมแต่อันเดียวน่าจะพอนะ
คิดว่าต้องเอาอุ้ยหรอ อืมหนึ่ง สอง
โอ้โห
เออตอนเรียนน่ะเวลาหั่นอะไรเงี้ยติดนิสัยอะว่ากั้นหายใจจนกว่าจะแบบจะหมดตอนนั้นไปอะก็ว่าทำไมทำแล้วเหนื่อยจังวะมันลุ้นเนี่ยแบบมันพอมันนี่แต่มันแบบ
อ๋อ ไม่ได้หายใจ
กุ้งได้แล้วกุ้งได้แล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน overcook ไป วิกระสีกำลังสวยดำไปนิดนึงเหมือนกัน
สูตรใหม่ฮะโอโคโนมิยากิ charcoal
เออ
ให้เธอ
จัดหน่อยดีกว่า
โอ
ได้ up up
้
เอ๊ะ
level สักหน่อย ชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อย ให้เธอกับฉันใกล้กันอีกหน่อย สนุกด้วยกัน อีกครั้ง
เอ
อุ้ยตายแล้ว
อ
แล้วก็เราก็เอาซอสเนาะ
สอนเลยแบบอย่างนี้เลย นี่เรียนมาจริงใช่ไหม
ก็บอกว่าเรียนแต่ไม่เก่งเหมือนวิชาเลขที่หอรมอคลนคลนย่อมาจากอะไรตอบครูรักหนูค่ะ
เออมันได้ทิศทางหน่อย
อืม ล้างมือสักนิดนึงดีกว่า
อ่ะระหว่างนี้ผมบอกคนดูก่อนนะว่าด้วยความที่มันเป็นผัดไทยเนี่ยนะครับคุณอาจจะใส่ผักที่คุณนึกออกได้นะเช่นถั่วงอกเนี่ยจริงๆก็ไปได้นะแต่ว่าคุณยายคุณยายไม่ทานถั่วงอกฮะ
ค่ะก็เลยเดี๋ยวเราจะใส่เป็นถั่วดำ
แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องตั้งไว้นะตั้งตั้งวางแผนไว้นะครับ
นะคะ หรือถ้าใครอยากจะคุณอยากกินถั่วงอกไหมล่ะ
ก็ไม่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
ก็เดี๋ยวเราอันเนี้ยเอาทิชชู่อะทิชชู่ใส่น้ำวางภาชนะแล้วอันเนี้ยวางอ่ะอีกสองวันสองสักสามวันอ่ะ
เดี๋ยวเราก็ได้กินแล้วสองวัน ก็น่าสนใจนะครับแค่จะบอกเฉยๆว่าถ้าเกิดคุณอยากกินผักอะไรเนี่ยใส่ลงไปได้นะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ
เออ <laughs> หรอใส่ผักอะไรก็ได้เหรอ
ใช่ใช่
ใส่ผักกระสังได้ไหมใส่ผักกระสัง
ได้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 
หรอ มีช้อนเล็กไหมคะ
ให้เธอได้
มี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 
up up level สักหน่อย
แล้วกูจะเดินไปล้างมือทำไมนะ
ชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อย ให้เธอกับ
เสร็จซะแล้วครับง่ายกว่าที่คุณคิดครับแล้วก็ทำให้เมนูผัดไทยเนี่ย up level ขึ้นมาเออ
อุ้ยดูดิเฮ้ยมันดูดีนะเธอ
ดูดีทำอาหารให้ดีต้องมีการชิมครับอ้าวแจกจ่ายแจกจ่ายยายลองก่อนเลย
ถูกต้อง อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
อันนี้ก็เครื่องปรุงนะเผื่อว่าใครชอบเติมอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมว่าได้แล้วซอสมันน่าจะได้อยู่อืม
เหรอ เนาะ อุ้ยตื่นเต้นจัง อุ้ย
ไปได้ไหม
อร่อยอร่อยอุ้ยจริง
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
ดี
จริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงไม่น่าเชื่อถือเลยว่ะ
อุ้ย อุ้ยดีอ่ะอุ้ยอยากได้ช้อนกลางเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอ่ะเธอ
คือถ้าเราปรุงซอสดีๆแล้วผมว่าผัดไทยมันก็จบแล้วนะ
ใช่จริง อุ้ย อร่อยเลยอ่ะอุ้ยบ้าจังเฮ้ย
เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อย อร่อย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 
ทำง่ายด้วยนะคุณ
แป้งข้างล่างอ่ะตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่าไม่ไม่น่าจำเป็นแต่แต่มันได้เคี้ยวสนุกเลยเนาะ
อืม อืม
เฮ้ยอร่อยเลยครับถ้าคนดูที่ดูอยู่นะครับแล้วก็เห็นแล้วคืออร่อยจริงนะอันนี้อร่อยจริงแล้วก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับลองไปทำทานที่บ้านกันดูก็อย่างที่บอกว่าอันนี้ทานได้ประมาณสองคนแต่ก็แล้วแต่คุณอยู่เยอะคุณก็ทำเยอะหน่อยแล้วกันเราสามารถจะ
อืม อืม จริงจริง
up level เมนูธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับให้ดูพิเศษขึ้นมาได้เพียงแค่คุณมีตัวช่วยที่ดีและมีคุณภาพอย่างน้ำมันพืชกุ๊กจะสร้างสรรค์เมนูไหนก็อร่อยและมีประโยชน์แน่นอนนะครับแล้วก็ผมฝากด้วยอย่าลืมเข้าไปเล่นฟิลเตอร์นะครับทั้งใน ไอ จี แล้วก็ Facebook นะครับ search คำว่าครัวอัพเวลเจอเลย
อืม
จบแล้วนะจริงจบแล้วจะคือจะถ้าจะจะปิดรายการแบบที่กินไปตลอดก็ได้เพราะว่า
เขาห้ามเหรอ
ไม่ได้ห้ามแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้แบบเหมือนแขกรับเชิญมาฝากผลงานอะไรซึ่งผมว่าไม่ใช่ยายแล้วมันคือรุ่นเก่าแล้วที่ไม่ต้องมาฝากผลงานต้องให้ผลงาน
อ๋อไม่ได้ที่ไม่ต้องฝากผลงานเพราะว่าไม่ได้มีผลงานอะไรค่ะฝากเป็นเรื่องของธุรกิจนะคะไม่ได้ไม่ได้ว่าผลงานอะไรเพราะว่าหนึ่งก็คือไม่ค่อยรับสองก็คือเขาไม่ได้เรียกให้ไปช่วยเขาด้วยตั้งแต่ต้น
ครับ ดีมาก ขอบคุณยายมากด้วยความคิดถึงกันนะครับ
ใช่สิ
จะหาเวลาแวะเวียนไปนะ
ลาไปด้วยหนึ่งเขาให้ลาไปด้วยหนึ่งบทเพลง
บทเพลงอะไรก็อย่างนี้เราเติมคำว่ากุ๊กลงไปในเพลงที่พวกเราชอบแล้วกันสั้นๆ
ได้
เอาอะไรดี
อันนี้ละกันเพียงแค่ใจเรารักกุ๊ก
โอเคโอเค
เพียงแค่ใจเรารักกุ๊ก
โอ้ยโหโกงโน้ตด้วย
<laughs>
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย